ได้ก็นอนในเดลวูที่กวบาพวงใหม่พ่วงมาได้หนึ่งทันนะฮะนี่ฮะผู้โดยสารรดทาบที่สถานีบ้านโที่สถานบ้านโป่งคันาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถรดมสวัสาสรภาพขึ้นจากวรถและตรวจตรวจสอบุของสภัณ รต่อขึ้รือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบนที่สถานีโป่งใางตะาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169ต้ทางสถานีกลางกรุงเทพวัาน์จถึงปลายทางสถานีเยลาขอความรุผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้เบรบรรทัดที่รออยูเบรข้อต่อของขบวนรถเป็น่โดยสาท่จัดท่าแจะได้รับรารไายแรงด้วยค่ะขบวนรถเพ่อเพื่อออก รบผู้โดยารที่สถานีโคาดาสถานีนาัรีสถานีปากข้อเปสถานีต่อาลจับค่ะสถานีบ้านโปงเป็การดรถไนทไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไาแห่งเดินทยขอให้ผู้โดยสารทุกทานดยสารสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยค่ง 啊对